เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ OverTopup ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจน ถูกกว่าเติมเองมากๆ ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลย ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพวกผมกันซีลอตวันนี้อยู่กับ Wuthering Waves แล้วก็วันนี้อัปเดตมาแล้วสำหรับตู้ใหม่ที่รัดมานะครับ อย่างเจ๊ Yinlin ซึ่งเข้ามาในเกมเนี่ยก็จะเห็นว่ามี Solitary Path นะหรือว่ามีแจก อี เอ็กซ์ พี แจกเพชรให้เข้าไปทำภารกิจกันได้นะครับ โดยเจ๊ก็มีให้ test แล้วและรับไปเลย ยี่สิบ เพชร โดยตัวละครนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันอีกที วันนี้ยังไงก็ต้องเปิดหานะ โดยผมก็ได้เตรียมไว้แล้ว ทีนี้ก่อนการเปิดหานี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าควรจะมีกี่ดาวสำหรับสายฟรีสายเติมจะเปิดเอาไปเล่นเป็นตัวสายไหน แล้วอาวุธล่ะดีไหม จริงๆแล้วเดี๋ยวตอนรีวิวจะรีวิวละเอียด แต่ว่าวันนี้จะมาพูดให้ดูนะให้ฟังนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่า Yinlin เนี่ยผมเนี่ยจะเอามาเป็นตัว sub dps นะไม่ได้เอามาเป็น main DPS เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เอามากไปกว่าเอ่อ sequence ศูนย์ถึงสี่นะครับเพราะว่าการเพิ่ม damage เต็มที่ที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับความคุ้มค่าเนี่ยอยู่ที่ เอส สี่ หรือ อาร์ สี่ แล้วแต่จะเรียก สี่ ดาวนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะเป็นตัวอวย แค่ตัวอย่างเดียว เอส ศูนย์ อาร์ ศูนย์ ดาวศูนย์ถือว่าเยี่ยมมากๆแล้วในฐานะของ sub DPS นะครับก็เพราะฉะนั้นผมจะเอามาแค่ตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตู้จะเข้าหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นน้องยินเอ่อน้องจินซี แล้วก็เดี๋ยวมีเปิดแบบใหม่อัปเดต หนึ่งจุดหนึ่ง ในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปด เอาตัวมาก่อนมารีวิวและเล่นให้ละเอียด ผมตั้งใจจะให้นางเป็น sub DPS อยู่แล้วนะแต่ว่าโหบารมีดูมีบารมีดูมีออร่ามากๆ artwork สวย เปิดตัวสวยทางเอ่อ YouTube ช่องทางหลักของ Wuthering Waves ก็เปิดตัวด้วยวิดีโอของนางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันได้เดี๋ยวผมทำคลิปผมจะตัดลงมาชับๆให้สำหรับตอนรีวิวอ่ะตัวจบไปเอาอย่างน้อยๆ อาร์ ศูนย์ ถึง อาร์ สี่ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเพราะอะไรถ้าเปิดเสร็จ ต่อไปอาวุธอาวุธก็เป็นอีกหนึ่งอันชื่อว่า String Master สวยมากๆ มา ยี่สิบ วันทั้งคู่นะ อาวุธเนี่ยสวยมากๆ แล้วภาคในส่วนของเกมนี้ไม่มีหลุด rate เปิดได้คือได้ เปิดได้ก่อนก็คือได้ ไม่มีหลุดไปไปอาวุธอื่นได้แน่นอน ถามว่า String Master ดียังไงเหรอ String Master มันเป็นอาวุธประเภทเพิ่ม crit rate ไงมันหายากค่า crit rate เกมนี้มันหายากนะแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับ เพิ่ม damage เวลาที่ใช้ Resonance Skill ก็เพิ่ม damage คือ stack ได้อีก สอง อันในระยะเวลา ห้า วิเหมาะสำหรับตัวที่ใช้ skill รัวๆอย่าง Yinlin มาก ซึ่งจะใช้จะเล่นสายไหนอาวุธนี้ก็ดีโอ้ดูดิมันสวยเห็นไหมมันเป็นมือนะมันสวยมากเลยครับอาวุธมันเพิ่ม attack เยอะมากแล้วมันดันเพิ่ม cri rate คือผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีผมเอาอาวุธผมเอานะยังไงก็จะเปิดให้ติดไว้สักอันหนึ่งแต่ประเด็นหลักเนี่ยตัวเนี่ยต้องมาก่อน roll เนี่ยสิบครั้งเนี่ยคือที่เกมแจกชดเชยมาถูกไหมครับแล้วผมเนี่ยไม่มีการันตีนะผมหลุดเอ่อผมมีสิทธิ์หลุด rate ผมจะบอกว่าผมมีสิทธิ์หลุด rate โดยตู้เนี่ยก็จะมีน้อง สองสาม คนด้วยนะครับไม่ได้มีแค่ Yinlin นะ Yinlin เนี่ยมีน้องเอ่อเต่ายีเต่าจีเต่าชีใช่ไหมอ่านออกเสียงไม่ถูกก็เม้นบอกได้ตัวนี้ผมอยากปั้นมารีวิวเหมือนกันนะครับแล้วก็อัลโต้อัลโต้นี่ให้ tier กันไม่ดีแต่น่าจะเล่นสนุกแน่นอนก็เหมือนกันครับยนวูก็เหมือนกันผมยังมีดาวไม่เต็มสักอันเพราะว่ามันเพิ่งมาการันตีตู้นี้หมายถึงว่าเพิ่งจะเพิ่ม rate ตู้นี้มาดูก่อนจะเปิดครับถ้าหากว่า หนึ่ง ดาวจะเพิ่ม damage Resonance Skill อย่าง Magnetic Law แล้ว Lightning Execution Execution อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ก็โหอันนี้เห็นไหมว่าถ้าคุณจะเล่นเป็นตัว main damage หรือตัวอวย damage เนี่ยจะเล่นเป็นตัว main มาอยู่หน้า calcharo ไม่ใช่เอา calcharo มาเป็นตัวหลักแล้วสลับอันนี้มาเล่นแค่ sup คุณยิ่งมีดาวมันยิ่งดีอยู่แล้วถูกไหมครับเท่านั้นไม่พอเอ่อดาวที่สองดาวที่สองบวกอะไร Resonance Skill Electromagnetic Blast จะเพิ่ม Judgment Point ห้า และ Resonance Energy เวลาโจมตีอีก ห้า Judgment Point เนี่ยก็คือไอ้แต้มด้านล่างนี่แหละแล้วพอสามดาวเอ่อ Forte Circuit หรือกดตีหนัก Forte Circuit Judgment Strike เนี่ย damage คูณเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยครับพอสี่ดาวเนี่ยอันนี้คือสุดของตัว sup ถ้าหากว่าเป็นสุลต่านปัดไปให้เป็นสี่ดาวเนี่ยถ้าถ้าสมมติผมรวยอะสมมติผมรวย แต่ <laughs> ผมไม่ได้รวยอะผมเอาสี่มาเนี่ยเห็นไหม Forte Circuit Judgment Strike โดนโจมตีโดนปุ๊บคนในทีม damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้คือสุดทางละแล้วพอสลับมาเป็น calcharo ก็ calcharo ก็ตีแรงนั่นแหละทีนี้พอมาห้าดาวเป็นทางด้านของ Resonance Liberation Thundering Welt อันนี้คือ ulti ตีแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปสำหรับเป้าหมายที่โดน mark จาก Forte Circuit ซึ่ง mark นั้นชื่อว่า Sinner Mark ผมเดี๋ยวผมอ่านภาษาอังกฤษให้ทุกคนฟังเดี๋ยวตอนรีวิวผมแปลให้ฟังอยู่แล้วทุกคนก็รู้ทุกคนถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวผมผมแปลพร้อมภาพประกอบให้ฟังทุก skill ทุกดาวอยู่แล้วนะครับอันต่อไปดาวสุดคือดาวหกมียังไงครับ Pursuit of Justice สามสิบ วิแรกนะเมื่อเธอไล่ Resonance Skill นะครับชื่อว่า Thundering Thundering Welt เนี่ยเวลาที่ Yinlin โจมตีธรรมดาโดนเป้าหมายหรือที่เรียกว่า Furious Thunder เนี่ยจะทำการ trigger นะ damage เท่ากับ สี่ร้อยสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Yinlin Attack ซึ่งอาวุธก็บวก Attack เยอะถูกไหมครับแล้วก็เราก็คงจะทำออฟทำ Echo มานะแล้วทุกๆการทุกโจมการโจมตีปกติโดนเป้าหมายเนี่ยจะเริ่มใช้ Furious Thunder stack ไป หนึ่ง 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 ครั้งช็อตเข้าไปเป็นอีก stack ได้ถึงสี่ครั้งเราคิดดูแล้วกันว่า damage จะแรงขนาดไหนอันนี้คือ ถ้าคุณจะเล่น Yinlin ไปเป็น damage หลักเท่านั้น ถ้าคุณใช้ calcharo อัดอัดสุดแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นสุลต่านก็ไม่ว่ากันนะครับเนี่ย skill เดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีนึง เวลาตีแรงค้างเนี่ยมันเรียกว่าเอ่อ Forte Circuit นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟังทีหลัง เอาเป็นว่าทุกคนฟังผมอธิบายดาวเนี่ยเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะอัพดาวเยอะเอาเป็นตัว damage ตัวอวยลุยเลย แต่ถ้าหากว่าคุณจะเอาแค่ sup อย่าไปให้มันเกินสี่ดาวมันเปลืองนะแบบโอ้โหสี่ดาวไปเป็นตัวรองตัว sup damage เพื่อนก็ก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับ พูดอธิบายนานถามว่าทำไมต้องอธิบายนานเผื่อสายฟรีสายเติมน้อยเขาจะได้เลือกเปิด แล้วเดี๋ยวตู้มันจะมาอีกในอีก ยี่สิบ วันนิดๆเนี่ยผมตัวอวยผมอยู่ตู้วันที่ ยี่สิบแปด ผมรอก่อน ก็เลยตอนนี้ก็ยังไม่นี่นะครับ แต่ไปครับ สิบ roll แรกก่อนเลยปึ๊บม่วงไปก่อน ตัวอะไรครับ ผมไม่ลีลามาก skip โชว์เลยว่าตัวอะไรมาหมับเข้าให้โอ้ตัวนี้ผมชอบทั้งคู่เลย เพราะว่าทำสองทีมตัว support อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นน้องไปจืออืมแล้วก็มาพร้อมกับเต่าชี ผมอ่านไม่เก่ง แต่ว่าผมก็เรียกแบบเวลากดแปลภาษาแล้วเรียกนะ น้องคนนี้มีของเดี๋ยวต้องปั้นมารีวิวแน่นอนนะครับ ไปจือสองตัวไม่แย่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาเปิดต่อแล้วนะครับ ผมไม่มีการันตีนะ อย่าหลุด rate อย่าใจร้ายเลยนะครับ Yinlin ต้องซื้อสดนะ อีกสิบ roll ครับปึ๊บ มาไม่มา ยังคงม่วงอยู่ แต่มาทีละสองเหมือนกัน โอ้ แต่ว่าการ์ดม่วงเนี่ย ตัวละครม่วงออกทีเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ดี ผมก็เอามารีวิวได้ทั้งหมดอะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าโอเคครับ มาอีกสองต่อครับ ครั้งที่ สามสิบ คือผมไม่ได้เปิดเลยครับ พอผมได้ Jiyan ผมกดทีละเม็ดใช่ไหมได้ Jiyan ผมหยุดเลย แต่พอหยุดปุ๊บ อันนี้คือครั้งที่ สามสิบครับทองมาเลยได้ไหม ไม่ใช่ ถ้ามันจะเส้นเยอะหน่อย ครั้งที่ สามสิบ ยังเป็นม่วงอยู่ครับ โอ้โห ปั้นได้เรื่อยๆแล้วเนี่ย ผมชอบน้อง ครั้งที่ สี่สิบ เดี๋ยวออกก่อน ปีนขึ้นไปที่สูงซะหน่อย ไปรับลมอากาศข้างบนหน่อยครับ อ่า ขึ้นมารับลมทะเลด้านบนหน่อย มันจะตึงไปหน่อยครับ กลับมาต่อครับ roll ที่ สี่สิบ แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวมีแจกเพชรเยอะ ไม่จำเป็นต้องมาไอ้นี่ก็ได้ ไปไปเอาเพชรฟรีเรื่อยๆก็ได้นะครับ เพราะตู้อยู่ตรงยี่สิบวัน ค่อยๆหยอดไป สี่สิบ ครับ อย่าหลุด rate นะจ๊ะ ถ้ามา มาให้มันมาก่อน โอ้โห สี่สิบ roll ไม่มาไม่หลุดมาเลย แล้วตัวเนี่ยมาเยอะ เหมือนมันมาเยอะกว่าตอนตู้ Jiyan ไหม มาเยอะกว่าตอนตู้ Jiyan นะครับสำหรับตัวม่วงนะ ห้าสิบ เข้าไปแล้วนะ ต่อไป หกสิบ จะแตะ pity rate ก็คือโอกาสออกจะมากขึ้นตอนหลังจากคลิกทีละอันได้ แต่เราจะไม่คลิกทีละอันอยู่แล้วใช่ไหมโอ้ roll ที่หกสิบท่านี้มาเลยก็ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่มากปึ๊บปั๊บ ไม่ใช่ครับ โอ้โห โอ้แต่มาสามตัว ทุกคนถ้าเห็นด้วยพิมพ์บอกผมทีนะ ตัวม่วงเนี่ยมันมา มันมาเยอะ คิดเหมือนผมไหมครับ ตัวม่วงมันมาเยอะ รอบนึงมันมาสองตัวสามตัว ปกติตอน Jiyan ผมมาแค่ทีละตัวเท่านั้นเองอะนะครับ หกสิบโลได้ตัวม่วงมาเยอะมาก นี่ผมทำรีวิวน้อง น้องผมชมพูสุดแสนจะสะบึ้มพึ่มได้นะเนี่ย เนี่ยไปหกสิบแล้ว ต่อไปเนี่ยผมสิบคลิกก็ไปเจ็ดสิบเลย ผมจะจะไปทีละคลิกก่อน ถามว่าทำไมไปทีละคลิก ผมต้องเก็บทรัพยากรเอาไว้สำหรับเปิด เอ่อเดี๋ยวผมซื้อทีละสิบซื้อทีละสิบแต่คลิกทีละคลิก เพราะอะไร เพราะว่า เราต้องเก็บทรัพยากรไว้ตู้อาวุธด้วยใช่ไหม ใจร้ายจัดเลยแต่ไม่เป็นไรผมบอกแล้ว เจ็ดสิบสี่ มา หลุดไม่เป็นไม่ ขอให้เป็น Yinlin โอ้ย
この花をあげます。はい、笑って。
โอ้ก็ดีครับ verina โอ้โห โอ้ โหดีได้ตัวใช้งานไม่ใช่ไอ้เหี้ยสิงโตครับโอ้โห เยี่ยวเหนียวเลย เอาล่ะหลุดมาละหนึ่งไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ต้องต่อครับต้องเอาตัวมาก่อนครับอาวุธรอก่อนนะไป ปึ๊บถ้าทองมาเลยมันก็ดี อันนี้ผมดาวเต็มแน่ๆดูแล้วยี่สิบโลโลใหม่ยี่สิบโลปึ๊บ โอ้โห หลุดไม่พอเริ่มเกลือสามสิบอันนี้เจ็บละถ้าสามสิบไม่มาถ้ามาจบ ไอ้นี่ดาวเต็มแล้วดูทรงแม่เจ้าสามสิบโลยังไม่มาผมลองกดอาวุธขำๆสักทีหนึ่งไปลองกดอาวุธขำๆสักทีหนึ่งเผื่อดวงมันมาอยู่ที่อาวุธไปอาวุธถ้าทองมาเลยก็คุยกันรู้เรื่อง ปุ๊บ อาวุธก็ไม่มาดวงก็ไม่มีไปน้องโลที่สี่สิบผมนับอยู่ตลอดไปทองมาเลยเถอะเอ้ยเอ้ย ที่เหลือก็ไปเก็บเพชรกันเอา ย้ำเข้าไป ทุกคนเกลือมากนะผมเกลือมากท่านผู้ชมขอให้ไม่เกลือนะครับอย่างน้อยผมก็มีทุกคนมาดีใจในคอมเมนต์ผมก็ดีใจครับขอให้ทุกคนไม่เกลือครับผมไปหกสิบอีกแล้วครับ โอ้โหหลุดแบบหลุดไปจนแบบผมจะได้เปิดอีกแค่ยี่สิบโลแล้วผมต้องเก็บเพชรแล้วหกสิบถ้าอย่างนั้นมากดทีละอันครับแต่กดทีละอันเหมือนดวงไม่ค่อยดีหรือไม่เกี่ยวกันแต่หกสิบมันเพิ่มเรทแล้วครับ เนี่ยอันนี้คือเพิ่มเรทแล้วครับมันหลังหกสิบแล้วทุกคนสามารถใช้วิธีนี้ในการไปเปิดได้นะคือหลังหกสิบมันเพิ่มเรทแล้วครับ อ่ะไม่ใช่ครับหกสิบสามอันนี้ คือสีม่วงมันออกบ่อยรอบนี้ครับ อ้าวทองมาเลยเรียบร้อยไม่ถึงเจ็ดสิบไม่ถึงเจ็ดสิบแน่นอน ดีกว่ารอบแรกแล้วมาแล้วครับ
そんなに驚かないでちょうだい。
Yinlin สุดแสนจะน่ารักโอ้ผมชอบมากเลยนะแต่ว่าผมมีตัวอวยอยู่ก็เลยไม่ได้เปิดสุดนะครับได้มาแล้วครับ ถ่ายรูปซะหน่อยนะถ่ายรูปซะหน่อยโอ้โหถ่าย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 ได้มาแล้วเราเหลือทรัพยากรแค่เพียงเพียงไม่มากในการเปิดหาอาวุธอาวุธมีประโยชน์ ขอเปิดถ้ายี่สิบโลนี้ออกผมก็ไม่ว่าอะไรก็ได้ไป ข้าออกทองมาเลยอ่ะ อือหื มดวงอาวุธก็เกลือครับอ่ะไม่เป็นไรถ้าไม่มีอาวุธผมเพชรไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อน เอาเป็นว่ามาดูว่าผมจะมีตัวอะไรให้ทำบ้างเนี่ยผมได้น้องน้อง verina เนี่ยสองดาวเนี่ยพอแล้วนะทุกคนคือผมไม่อยากได้มากกว่านี้แล้วสำหรับตัว support หรือตัว healer นะคือได้ Resonance Skill เวลาเรากด E อะนะมันจะเพิ่มเกรดปกติได้ tier หนึ่งใช่ไหมได้ tier สองมัน heal ได้อีกสองทีแล้วผมพอแล้วนะครับอัพไปมากกว่านี้มันก็เพิ่ม heal แรงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นมากแล้วนะสำหรับผมนะ ทีนี้น้องโอ้โหน้อง น้อง สะเบิ่มเพิ่มผมเนี่ยหกดาวเลยนะ หกดาวเพราะผมเปิดได้เยอะมากๆตัวม่วงนะครับเห็นไหม เราก็เป็นผลประกอบการที่ดีเดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับมารีวิวอีกทีนึงเป็นตัวที่ดีครับเป็นตัวที่ดีเนี่ยอัพไปเลยโอ้โห อัพเต็มเลยแล้วเดี๋ยวได้รีวิวจากผมเรื่อยๆนะครับได้รีวิวผมเรื่อยๆผมยังทำติดค้างคนดูไว้อยู่เลยที่โหวต เอ็ม ซี ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ตัวนี้เปิดโหอันนี้เกือบเต็มเหมือนกันนะครับ auto auto ก็เปิดมาได้เกือบตันแล้วทีนี้รีวิวก็คงจะอีกนิดนึงก็สุดละนะครับส่วนพี่คุณลุงหน่วยสายต่อยเนี่ยเต็มเลยนะครับคือ มีอยู่แล้วสองดาวอะนะหลุดมาสองดาวเพราะฉะนั้นเต็มเลยก็ สุดนะครับอันนี้ตอนนี้คือตัวสี่ดาวผมใกล้จะเต็มหมดแล้วเหลือไปจือเนี่ยที่ เอ่อยังไม่ยังมันแค่หลุดมานะครับแล้วก็พี่สิงโตไม่มาก็ดีแล้วนะครับสิงโตไม่มาก็ดีแล้วเราก็เตรียมตัวครับ Yinlin ครับ sub dps ของผมเดี๋ยวรอรีวิวได้เลยวันนี้ rate กาชาเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์บอกผมดูขอให้ท่านผู้ชมดวงดีกว่าผมแล้วกันนะครับอย่าหลุดแบบนี้แล้วก็ต่อให้มันไปสุดแปดสิบครั้งอ่ะไม่เป็นไรนะให้มันไปสุดแปดสิบครั้งก็ไม่เป็นไรแต่อย่าหลุด rate จริงไหมเนี่ยเราก็เอามานี่เลยมาลงทีมกับ calcharo เลยคือไม่หลุด rate เป็นใช้ได้นะท่านผู้ชมนี่ผมจะมาเล่นทีมนี้เลยนะครับทีมอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน sup เป็นน้องไม่ไปจือก็เล่น verina นะครับแบบนี้เลยอ่ะ เอาลงมาครับก่อนจากก็ต้อง bye bye ด้วยตัวที่เราเสียแรงเปิดกันมาแล้วก็คุ้มค่านะเพราะเป็นสาวสวยผมเพิ่งรู้ว่าคลิปช่องผมลงปั้นแต่คลิปตัวหนุ่มฉกรรจ์ซะเยอะโอ้โห ผมขอไปอ่านเนื้อเรื่องไปทำ quest เนื้อเรื่องก่อนนะครับชุดเป็นเป็นชุดจีนนะถ้ามันชุดจีนมันล้ำมากเลยนะโอ้ยแล้วแบบดีไซน์ตัวละครผมโคตรชอบดีไซน์ตัวละครเลยอ่ะทีเนี้ย อาวุธเราเห็นไหมที่มันลอยๆอยู่อ่ะมันจะเป็นอาวุธที่ไม่จ้าบเท่าไหร่ต้องไปหาทางเปิดหาอาวุธมาให้ได้โห แต่น่ารักคุ้มค่านะผมว่าขอให้ไม่หลุดกันแล้วกันนะครับโอ้โห สวยงามทรงสวยทรงยาวชอบนะครับแต่ผมรอตัวอวยอยู่ไม่งั้นผมเปิดมากกว่านี้อันนี้ผมแบบกันงบไว้แค่นี้เดี๋ยวมารีวิวกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ใครติดตามขอให้ดวงดีก็แล้วกันนะครับเจอกันครับ
どうする？糸も重なれば網になる。さあ、獲物を捕まえなきゃね。